สวัสดีค่ะ เซลเดือน ฮอนด้านะคะ วันนี้เดือนจะมาแนะนำในส่วนของมาตรวัดเรือนไมล์นะคะของ City Turbo นะคะ หน้าตาของมาตรวัดก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ วงกลมทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของรอบเครื่องยนต์ค่ะ ตรงกลางนะคะก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลต่างๆนะคะของรถยนต์ค่ะ แล้วก็ ด้านขวาค่ะก็จะเป็น ในส่วนของเลขเข็มไมล์นะคะ ส่วน สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ บนมาตรวัดก็จะมี 3 สีค่ะ เขียวเหลืองแดงนะคะ เหมือนสัญลักษณ์ไฟแดงเลย สีแดงก็อันตรายนะคะ สีส้มไฟเตือน สีเขียวสถานะปกติค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ ตรงนี้เลย ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะคะ ก็จะสามารถกดดูข้อมูลได้นะคะ ก็จะมี ด้านบนสุดนะคะ ก็จะเป็นเวลาบอกค่ะ ถัดลงมาค่ะ จะเป็นกิโลเมตรรวมนะคะ แล้วก็ถัดลงมาค่ะ ก็จะเป็น ทริป A นะคะ แล้วก็จะมีทริป B ให้นะคะ แล้วก็จะมีตำแหน่งเกียร์นะคะ ระดับน้ำมันค่ะ แล้วก็อุณหภูมิภายนอกรถนะคะ ในส่วนของ หน้าจอมาตรวัดตรงนี้นะคะ ก็สามารถ กดดูข้อมูลได้จากปุ่มทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ มองเห็นกันไหมเอ่ย ตรง trip clock ตรงนี้ค่ะ สามารถกดดูข้อมูลจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ กด1ครั้งค่ะ ก็จะมีคำว่า range นะคะ ก็คือจะเป็นอัตราเฉลี่ยน้ำมันนะคะ ที่มีในถังสามารถวิ่งได้อีกประมาณกี่กิโลประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะคำนวณให้เราดูกันคร่าวๆนะคะ แล้วก็กดมาอีกค่ะ ก็จะเป็นอัตราเฉลี่ยน้ำมันของทริป A นะคะ ทริป B เหมือนกันค่ะ ถ้าเราจะรีเซ็ตนะคะ ก็คือให้กดตรงคำว่าทริปค่ะค้างไว้นะคะ ก็ ตัวกิโลเมตรเขาก็จะนับเป็น00ให้ค่ะ ส่วนตัวนี้ Oil Light นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ บอกระยะทางนะคะโทษทีค่ะ บอกให้เราทราบนะคะว่า เราสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ ถึงจะนำรถเข้าเช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ หรือเราสังเกตสัญลักษณ์นะคะ รูปประแจสีส้มๆที่มาตรวัดนะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์รูปประแจสีส้มๆขึ้นที่มาตรวัดนะคะ ก็คือเราต้องนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการทันทีค่ะ โอเคค่ะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของปรับตั้งเวลานะคะ เราก็สามารถที่จะปรับตั้งเวลาได้นะคะ ก็ถ้าจะ เปลี่ยนเวลานะคะ สามารถกดที่ปุ่ม บวกแล้วก็ลบนะคะได้เลย แล้วก็พอเราตั้งเวลาเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากด ปุ่ม Trip Clock เหมือนเดิมนะคะ ตรงเวลาก็จะเซต ค่าในส่วนของเวลาที่เราตั้งให้ค่ะ โอเคค่ะ เดนก็มี วิธีการ แนะนำนะคะ ของ มาตรวัดก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเดือนจะมาแนะนำการใช้งานฟังก์ชันอื่นๆของ รถรุ่นอื่นๆมาให้ดูมาให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ